กระโปรงยับ อ่ะเดี๋ยวไปรีดก่อนครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Lita Can Fly วันนี้ทุกคนอาจจะมองเห็นลิต้าแปลกไปนะคะ เพราะว่าหน้าสดค่ะ ขออภัยในความหน้าสดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายโฆษณากัน เย้ ซึ่งการที่จะมากองนะคะ เราก็จะต้องแบบหน้าสดผมสดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปแต่งหน้าที่กองกันค่ะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่ สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าขุนทหารลาดกระบัง <laughs> ชื่อยาวมาก เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้ก็เราจะถ่ายกันที่บริเวณสนามกีฬานะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ยังมีใครสองขีดหรือยัง <laughs> ผ่านแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ผ่านค่ะ
อันนี้ถ่าย vlog ได้เลย เป็นเก๋ไก่
ฝั่งซ้ายสักรอบหนึ่งฝั่งขวา
อ่ะ
กระโปรงยับ อ่ะเดี๋ยวไปรีดก่อนครับ
ตอนนี้นะคะก็หน้าผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ไปถึงฉากค่ะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน กระโปรงย่น กระโปรงยับนะคะ ก็เลยต้องมารีดก่อนค่ะ
เออป้า
เชิญชวนลูกค้า
เออ mini heart อ่าฮะ เออ นะ ทาดา เออ
มาขออีกฝั่งบ้างครับ
อีกฝั่งบ้างเป็นไง โอเค พร้อมนะ ขาด้วยนะ
Action
ทาดา เออ เออ สระเฮ
ว้าว
ว้าว เออ รักโปรโมชั่นนี้จังเลยอะ mini heart ให้กล้องหน่อยอะ
And action
ฉี
หัวเราะ
อุ้ยหัวเราะเลย ไม่มีเหตุผลหรอก เออ ยิงเลยอ่ะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเออ
ทำมือ
อ่าตอนนี้เออแล้วก็ลองแถแดมอีกทีนะหนึ่งสองสามแถแดม
อ่าดี
เออ ตาโตเลย ว้าว
เติมพลังนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เมื่อกี้นะคะหลังจากที่ไป blocking เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ถ่ายซีนของนักแสดงคนอื่นอยู่ค่ะ ส่วนลิต้าก็ นั่งเฉยๆรอเวลา <laughs> แต่ว่าห้ามนั่งนะคะ นั่งไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากกระโปรงจะยับนะคะ อยู่ในฉากจะไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นก็จะมาสาธิตการพักของนักแสดงลิต้าในวันนี้ค่ะ ก็คือ เราจะไม่สามารถนั่งอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะนั่งอย่างนี้มีรอยย่นค่ะ เราจะต้อง ทำอย่างนี้ค่ะ หรือว่านอนลงไปเลย เนี่ย อย่างนี้ก็คือกระโปรงก็จะไม่ยับ แต่ว่าเสื้อยับแทน
ตอนแรกจะไหลก็อุ้ยมอไซค์อ๋อแล้วก็คนแต่งหนักเดินเลยแล้วก็มาที่บ้องกันพอตอนนี้
ว้าวแต่ละตัว ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วค่ะ เย้ ถ่ายโฆษณาวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ พี่ๆก็น่ารักทุกคนเลยทำให้งานออกมาไวมากๆนะคะ เดี๋ยวผลงานในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ว่ากัน
ไปไหนอะเธอ
ไปจองตั๋วแอร์เอเชีย
จองก่อนคุ้มกว่ากับ airasia Big Sale ราคาเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท จองด่วนถึง สิบแปด มิถุนายนนี้ จองเลยที่ airasia Super App.